โอเคครับผม ก็ได้การ์ดยุนอาชูน้ำนะครับ เพิ่งแลกได้นะครับ โอเคครับ เพิ่งแลกได้ เมื่อกี้นี้ตอนโอ้ โทษทีครับพอดีเราเข้าเกมครับ พอดีเกมมันแจกไอ้นี่100สั้นนะครับ มันบอกว่ามันเป็นกิจกรรมเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ครับ รางวัลเซอร์ไพรส์ครับ ซึ่งผมก็ครบพอดีครับขาดสี่แต่มันให้มา100พอดีอะครบละผมก็ได้มาละโอเคครับ รับ เสียงดังไป พอ โอ้ยแหลกงี้วะ โอ้แหลกมากเลย เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่นะครับแป๊บหนึ่งโทษทีนะครับ มันแหลกไหม หรือว่าเล่นอะไร ไม่รู้สิอ่ะเข้าอีกรอบ ทีนี้มันแหลก ค้างๆรู้สึก โอเค น่าจะหายแล้ว โอ้โหมันแหลกงี้วะ เป็นอะไรวะเนี่ยขาดตัวเดียวเองโอ้ ผมมีนี่ผมรวยแล้วนะ อ่ะ กัน ไหนสักที แรกนะครับS บวก S บวก มันแหลกงี้วะเนี่ย โทษทีนะครับ ชึบS บวก ซุส S กูต้องการ S บวก ไหนวะ12 วัน ครบป่ะ ต้องใช้ S บวกจะคุ้ม 1 ยิงละ ไม่อยากอัพมันเลยวะ S บวกกันเถอะ เอาไป S H S บวกนะครับสุดโอเค กันเลย นี่กัน วันนี้ เรดาเราก็คงไม่ มี อีกแล้ว จะขอ เธอ ต้องเคลียร์ขยะก่อนแป๊บนึง คัด A คัด การ์ด A นี้ก่อนนี่ 28 28เลยแล้วใช้ไป300,000เลยวะ นี่เงาต้องเงาครับผมมันจะคุ้มครับ ยัดเลยที่เก็บก่อนมันไม่ได้บอก จะยัดดีวะยัดเท่าไหร่วะ 300,000เพิ่ม ต้องใส่เอสนี้ละจะคุ้มสุดละ โอ้โห โคตรลงทุนนะว่าไหม500,000 โอ้โห เอามา จะติดกับครับดูกันนะครับ 25แน่เลย เชด excellent น่ะ โห เยี่ยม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 มากรอดไปหน่อย โอ้ยโอเคครับผม อัพได้ ไปใส่นี่คุมเตาก่อนครับต้องรอเลย รวมเลยวะ มีอะไรบ้างเนี่ย กันมีเยอะ อ๋อ แม่งรวม สักหนึ่งรอบนะ ออกไหน ใส่นี่ก่อน คราวนี้มันต้องใส่หมวก แต่แปลนไม่น่า ต้องหมวก ใส่ให้มีหลายไปแล้วปัญหา ใส่เขียวดีไหมเนี่ย ถ้าจะมีสายเขียว ใส่เขียวครับผม ได้แล้วเว้ย โอเคครับผม ขอแป๊บนึงนะครับ ขอนี่ก่อนทำแป๊บนึง นะครับ โอเคครับผม ชิป โอ้ย โอเคกราฟเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็มาลองกันเลยดีกว่านะครับ คลิปมันจะยาวครับต้องรีบ โอเคผมรอในห้องรีบเลยกัน 20,000ไป ใช้ห้องเหลือแพ้เลยนะ <laughs> ขอดูหน่อยสิ ดูจะถูกป่ะ บิน หมวกไม่ต้องใส่โอเค คอมโบดี จัดไปครับผม โอเค มา ผมเพิ่งลองนะครับเนี่ย <laughs> เพิ่งได้มาเลยสดๆเลย จะสัมผัสซะหน่อย โอ้โหมีเพื่อนด้วยจ้า ใส่ลมละลาย 8ไปแน่8ออกแน่ น่าจะ8นะครับ7เหรอ ผมมา4นะครับ เออ ดีดี จะลอง1นะครับโอ้โหมันออกดีจริงเว้ย โอ้เยี่ยมเยี่ยม2นะครับผม ต่อไปก็ เบิ้ลสิครับรออะไร ต่อไปก็ซื้อเมือง ออนมี <laughs> ลืมใส่เป็นดวงหายเก่งเอ้ย ต้องมีบินด่วนด้วยตัวเนี้ยใส่แทน ซื้อเมืองครับผมซื้อครับผม บินครับผม กรอบมันไม่เอาครับมันน่าจะเอาได้เห็นเนี่ย10 3ไงมันเอาละ ผมจะมาเนี้ยนะครับ เผื่อลายมันออก <laughs> เผื่อลายมันปรากฏให้ <laughs> ไปตัดแล้วครับเขาเริ่มตัดแล้วครับ ต้องเนี่ยนะ เบิร์นออกดีนะเนี่ย ออกดีแปลกๆอ่ะ <laughs> โอ้โห สุดยอดสุดยอด เยี่ยมไปเลยครับผม เฮ้ยปึ๊บ11ชิบหาย บินเหรอวะ เฮ้ย เบิร์นด้วย อย่างแรกผมต้องมาก่อนนะครับ มันน่าจะตัดตรงนี้ครับผมว่า เอาเมือง ได้ถ้าจะเล่นอย่างนั้นนะ แต่มันดูแรงอยู่นะนะ โอเค ยิงครับผม หมอออกดีมาก ออกดีมากเลยแหละ จะตัดก่อนแล้วกัน โอ้ หมอไม่ออกใจแทบตายเลยครับ จะบ้าตาย ออกไหน ผมคนออก9 2เดียว เราจะมาลองเสี่ยงดวงกันนะครับผมออกไหมครับไม่ออกครับแต่2ครับ งงปะล่ะ <laughs> ออกไงวะออก12 5,000ทางเหรอ10กัน ออก11แน่เลย8บินปะ บิน ตัดมึงก่อนนะ ตัดมึงก่อนโอเค เท่าไหร่วะคูณ8 2 M มันฉลาดเว้ย เก่งเก่งมาก เขาตัดก่อนละ เราก็ต้องรีบปั่นนะครับปั่นเลยครับตอนนี้ต้องรีบปั่นครับ สี่หยิกเลยครับ
<laughs>
ใช่เลย อย่างนี้ โอ้เบิร์นดีจังเลย 2 8 9 9แค่นี้ 8 ตัดเมืองก่อน ดีเกิน ไปไหนวะ เป็นโครง ช่างแม่งเถอะแพ้ช่าง โอ้แพ้แล้วแพ้ เออ เชี่ย โอ้ยช่างแม่ง แพ้ก็ช่างครับผมมีแค่ รอบแรกผมก็แพ้เลยโอ้ท่านผู้ชม ไม่ได้ลองอะไรเลย นะ ห้องนี้ก็พอ ยังไม่ได้กดเลย โอ้ย แม่งเอ้ยไม่น่าพลาด จะเหมือนเดิมป่ะเนี่ย เจอเหมือนกัน มิลาชโอเค มิลาชเนี่ย12 7 2เออนั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยม ต่อไปก็ผมจะ กัน เช็คคุกกี้ ก่อนนะ เพิ่มอัตรา 10% เมื่อใช้ไอเทมคุกกี้ ผมว่าผมใช้ในไอเทมคุกกี้ทำไมมันไม่ออก งงอ่ะ อันนี้ออกอีกแล้วครับอันนี้ออกแล้วโอเคครับ แป๊บ ตกเมืองตัวเองเหรอ 10% มันมีดูดเนี่ย อย่าไปเสี่ยงค่อยตัดก็ได้นั่นน่ะ ไม่เป็นไร จะตกเมืองแล้วนี่ ข้ามทาง 100% ไหน กินก่อนแล้วกัน ไม่กินอีก มันทอยดีทอยไม่ดีวะเนี่ย เฮ้ยข้างบน ต่อข้างบนเหรอครับ นี่แมว ไม่เชื่อใจผมไม่เชื่อใจครับนี่ไม่ออกครับ เท่ากับผมก็ตัด 10% ใช้คู่กับขี้คู่กับขี้ผมก็ใช้แล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ได้ ทำไมมันไม่ได้ บอกฉันที ใหญ่ก็ไม่ออกเลย ต้องตัดเมืองก่อนครับปุ๊บ ตกเมือง ไป นี่สิครับ เดี๋ยว skill ละโอเค ถามว่าทำอะไรอะครับ 5ครับ 5ก่อน ต้องรอโครงเอากัน โอเค 7แล้วกันครับ โอเคครับผม ตามเพิ่งมานะ เสียงจะดังไปหน่อยนะครับที <laughs> โอเคผมว่าตัวใหม่มัน ถามเดีย ผมงงตรงเนี้ยไอเนี้ย งงไอเนี่ย skill มันไอจีมันดิติดตัวของมันเพิ่มคุมเต่า 50% เพิ่มตา 10% ไม่ใช้ไอเทมขี้ซึ่งผมก็ใช้ไปอยู่มันมีรอบไม่ติดนะผมก็งงๆอยู่ทำไมแม่งไม่ติดวะ เอ้ยช่างมันเถอะครับก็ได้มันมาละ ถามว่าหมวกดีไหมเอ้ยมันดีอยู่แล้วแหละช่วงอวยตัวละครนะครับดีอยู่แล้วครับ พรุ่งนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่นะครับ โอเคนะครับ พรุ่งนี้อีเวนต์ใหม่แต่ไม่รู้จะเป็นอะไรน่าจะเป็นเต่าครับมาทุกสิ้นเดือนครับ โอเคผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ